สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน nine air audio นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ รีวิวมิกเซอร์นะครับที่เป็นที่นิยมที่สุดในท้องตลาดบ้านเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นรุ่น Yamaha นะครับ เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับอันนี้ก็จะเป็น Yamaha ของแท้นะครับจากสยามกลการนะครับ มีประกันให้นะครับอยู่ทางด้านข้างกล่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะฮะเพื่อลงทะเบียนการรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาให้กับเครื่องนี้นะครับก็จะมีในส่วนของแผ่นคู่มือนะครับก็จะมีให้ เก้าภาษานะครับแล้วก็มีแผ่น มีแผ่น Product Key นะครับของโปรแกรม Cubase นะครับนี่นะครับ อ่าก็คือเป็นลายเส้นนั่นเองนะครับลายเส้นของโปรแกรม Cubase นะครับมันจะมีแถมมาให้นะครับอยู่ในอยู่ในนี้นะครับอยู่ในถุงคู่มือนะครับมันจะแยกออกมาอยู่ประมาณเป็นเป็นแผ่นเล็กๆประมาณนี้นะครับ จะเขียนว่า Cubase นะครับแล้วก็จะมี Serial Number อยู่ด้านล่างประมาณนี้เป็นตัวเลขกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเอาไปใส่กับโปรแกรม Cubase นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับมิกเซอร์เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อโปรแกรม Cubase ได้ อ่าอยู่ที่ Sample Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค เฮิรตซ์ นะครับ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงที่แถมมาให้นะครับก็จะเป็นหม้อแปลง มีกระแสไฟอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับ สิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับแปลงกระแสไฟออกเป็นแปลงหม้อแปลงออกมาแล้วก็แปลงออกมาเป็นแจ็คสามพินนะครับ อ่ะเดี๋ยว ในส่วนของฟังก์ชันในการใช้งานนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้กับท่านผู้ชมให้ได้รับชมกันนะครับว่าวิธีการใช้งานนะครับใช้งานแบบไหนนะครับสำหรับเจ้ามิกเซอร์รุ่นนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ครับตัวนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เจ้าหน้ามิกเซอร์นะครับ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู แล้วนะครับ มาดูในส่วนของภาค Input นะครับตรงนี้นะครับก็จะมี Combo Jack สี่ สี่แจ็คนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ช่องนะครับ ในส่วนปลั๊ก Combo Jack เป็นยังไงนะครับปลั๊ก Combo Jack ก็สามารถเสียบ ช่องที่เป็น ที เอส แบบนี้นะครับ ที อาร์ เอส แบบนี้ได้ได้นะครับ หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าหัวโฟนนะครับ หรือนะครับท่านผู้ชมจะเสียบหัวแบบนี้ก็ได้นะครับเขาเรียกว่าหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับหรือหัวแคนนอนนะครับแบบนี้นะครับ สามารถเสียบได้ทั้งสองรูปแบบนะครับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเสียบด้านแบบไหนก็ได้นะครับสองแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Combo Jack นะครับ two in one นะครับ ในส่วนของช่องถัดมานะครับช่องห้าหกนะครับห้าหก เจ็ดแปดแล้วก็เก้าสิบนี้นะครับจะเป็นช่อง ที เอส นะครับหรือช่องโฟนนะครับ ช่องเป็นแบบนี้นะครับหัวเสียบเป็นแบบนี้นี่ครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับ Line Level นะครับเขาก็จะเขียนไว้สำหรับ Line Level ตรงนี้นะครับ Line Level ก็จะเป็น สิ่งที่สร้างเสียงด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้ากลองไฟฟ้าคีย์บอร์ด หรือเบสนะครับอะไรต่างๆนะครับ หรือว่า มาจาก ซี ดีนะครับ ซี ดี หรือว่ามาจากคอมพิวเตอร์หรือ iPad แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่า Line Level นะครับ สิ่งที่สร้างเสียงมาจากไฟฟ้านะครับ ก็จะเรียกว่า Line Level นะครับ เอามาเสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือนะครับถ้าจะเอามาเสียบช่อง Combo Jack ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้กด patch สัญญาณลงนะครับ อ่า patch สัญญาณตรงนี้นะครับ ตรง ขอบสีฟ้าๆเทาๆนี้นะครับ เสียบได้เหมือนกันนะครับ เสียบได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของช่องไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนแนะนำให้ใช้เป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะครับ หัวเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบตรง Combo Jack นะครับ สี่ช่องนี้นะครับ ให้ ให้ให้ใช้ไมค์เป็นหลักนะครับสี่ช่องนี้นะครับ ให้ใช้ไมค์เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าจะให้ใช้ไมค์เป็นหลักจริงๆ ก็ช่องหนึ่ง สองนะครับ เพราะว่ามีคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วน Input ทั้งหมดนะครับ ก็มี Combo Jack สี่นะครับ ในส่วนของอ่าช่องที่เป็น ที เอส นะครับ ที อาร์ เอส แบบนี้นะครับ Jack โฟร์นี้ครับหกรวมกันเป็นทั้งหมด สิบ นะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่น สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับ ในส่วนในส่วนของช่องอ่าที่เป็น ยู เอส บี Type B นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังเครื่องนะครับ ตรงสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงท่านด้านด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านบนเครื่องนะครับ เรียกว่าด้านบนด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับนะ ผมไม่ได้ยกให้ดูนะครับ เพราะว่าผมได้เชื่อมต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ ยู เอส บี ผมไม่ได้เชื่อมนะครับ แต่ว่าเชื่อมต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ไปผ่าน Audio Interface นะครับ เพื่อทำการ mix เสียง แล้วก็ sync เสียงให้กับกล้องอ่ะ เพื่อบันทึกเข้าวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเสียงกันนะครับ ต่อมาตรงด้านบนตรงนี้นะครับรู footswitch นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ อ่า footswitch เอาไว้เหยียบเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับ เปิดปิดเอฟเฟกนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้เหยียบเปิดปิดเอฟเฟกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าในกรณีที่จะใช้งานเล่น folk song เล่นคนเดียวอะไรพวกนี้ไม่มีไม่มีมือ sound engineer ก็ใช้ footswitch นะครับ ต่อไปหน้าเวทีแล้วก็กดเหยียบเปิดปิดเอฟเฟกได้นะครับ ตรงนี้นะครับรูนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ตามปลายปากกานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Effect Send นะครับ ด้านล่าง สอง ปุ่มนี้นะครับสองช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า aux out นะครับ aux out ไว้สำหรับต่อตู้มอนิเตอร์นะครับ ต่อตู้มอนิเตอร์นะครับ ในส่วนของ เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ครับ ก็จะเป็น อ่า main output นะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่องนะครับ แล้วก็ เป็นช่อง ที อาร์ เอส นะครับ สอง ช่องนี้นะครับ ก็ output ได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ออกออกแบบไหนก็ได้นะครับ ออกเป็นแบบ อ่า ที อาร์ เอส นะครับ หรือออกเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้ก็ได้นะครับ สอง แบบนะครับ ออกได้ สอง แบบเลยนะครับ ในส่วนช่องนี้นะครับที่มีสายต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องหูฟังนะครับ หูฟังผมก็ใช้ฟังเพื่อฟังระดับเสียงที่บันทึกอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะได้ฟังไปด้วยกันนะครับ ว่าเสียงเอฟเฟกต์ออกไหม เสียงที่ผมพูดผ่านไมค์ไปเสียงดังไหมหรือเบาไหมครับ ก็จะได้ยินไปด้วยกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับที่ เขียนว่าอ่า ปุ่ม patch สัญญาณตรงนี้นะครับ ก็จะลบ ยี่สิบหก ดี บี นะครับ ปุ่ม สีเทาๆนี้นะครับ แล้วก็มีขอบสีเทาๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม patch สัญญาณก็คือปุ่มลดสัญญาณนะครับ ในกรณีที่ ใช้ แจ็ค ที เอส นะครับ มาจากสัญญาณ กีตาร์หรือเบสหรืออะไรก็ช่างนะครับ หรือไมค์มันดังเกินไปนะครับ ก็ให้กด patch สัญญาณตรงนี้ลงนะครับ กด patch สัญญาณลงนะครับ ตรงนี้สองอันนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ปุ่มข้างๆกับปุ่ม patch นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม low cut นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม low cut ให้ดูนะครับ เสียงไมค์ผมก็จะ ไม่มีความหนานะครับอ่า เสียงไมค์ที่พึบพับพึบพับพอพานทอทหารอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะถูกตัดออกไปนะครับทำให้เสียงใสสะอาดขึ้นนะครับอ่ะผมขอตัดไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่ออรรถรสในการฟังที่ อ่าดีนะครับ ดีขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาสีขาวตรงนี้นะครับ สีขาวแนวสีขาวแนวระนาบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับชดเชยสัญญาณนะครับ ในกรณีที่สัญญาณไมค์มาเบานะครับ เบาหรือดังนะครับ ให้ลดลงตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ เราต้องมาขึ้น main master ตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ level level stereo นะครับ เขียนว่า level stereo นะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ดูตามปลายปากกานะครับ ขึ้นตรงนี้ไว้ตำแหน่งที่ สิบสามนาฬิกาเอ้ย สิบห้านาฬิกานะครับ มันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ลูกศรสามเหลี่ยมก็แสดงว่าจุดอ้างอิงนะครับ หรือจุด ศูนย์ ดี บี นะครับ จุดอ้างอิงคือจุด ศูนย์ ดี บี นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ไปก็ลองมองดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนทุกลูกบิดทุก volume อ่าเกือบจะแทบทุกปุ่มนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อยู่ในมิกเซอร์ Yamaha นี้นะครับ จะสกรีนตำแหน่งจุดอ้างอิง ศูนย์ ดี บี ให้นะครับ เป็นลูกศรชี้สามเหลี่ยมให้นะครับ เป็น marker สามเหลี่ยมให้นะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีให้นะครับ อ่าอันดับแรกขึ้น marker อ่าขึ้น master นะครับอ่า level stereo นี้ครับ ตรงนี้นะครับ สีแดงนี้นะครับ ขึ้นมาที่ตำแหน่ง สิบห้านาฬิกานะครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่ง ช่องนะครับ ขึ้นตำแหน่ง สิบห้านาฬิกาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมชี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็นะครับเราก็พูดพูดพูดไปนะครับ แล้วก็ดูไฟมิเตอร์นะครับ ถ้ายัง เบาไปนะครับ เบาไปนะครับ ไฟยังไม่ถึงสีส้ม อาจให้แตะสีส้มได้เป็นบางครั้งคราวนะครับ ก็ถ้ามันยังไม่ถึงนะครับ ก็ให้หมุนลูกบิดสีขาวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ จะได้ gain ที่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้คือการทำ gain ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือแตะ ศูนย์ ดี บี ได้เป็นบางครั้งนะครับ แตะ ศูนย์ ดี บี ได้เป็นบางครั้งเป็นครั้งคราวไปนะครับ อันนี้ก็คือ gain ที่ แน่นหนาแล้วก็เพียงพอนะครับ ในส่วนของ อ่าคอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะครับ เราลองพูดแบบกระทบกระทบกระทบแรงๆนะครับ เราลองดูนะครับว่าเราจะให้กดประมาณไหนนะครับ กดเยอะไปเสียงก็จะเป็นอ่าเป็นแนวระนาบนะครับ เส้นเสียงก็จะเป็นแนวระนาบตรงๆนะครับ ถ้ากดเยอะๆนะครับระนาบตรงๆนะครับ ถ้าตรงกลางๆนี้ก็จะมีอ่า slope ให้สวิงได้นะครับ ผมก็ขอใช้อยู่ประมาณ สิบ สิบห้านาฬิกาก็แล้วกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะได้ไม่กระชากมากนะครับอ่ะเอาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ สีขาวสีเหลืองสีเหลืองเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟ phantom นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ปุ่มสีแดงๆนี้นะครับ ดูตามปลายปากกานะครับ สี่สิบแปด โวลต์ไว้ใช้สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ หรือไมค์ที่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ไมค์ เขาจะเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ก็ไม่ใช่นะครับ มันจะมีไมค์บางประเภทนะครับ ที่ต้องการใช้ไมค์ยี่สิบสี่ โวลต์ก็มีนะครับ บางบางชนิดนะครับ ส่วนมากเขาจะทำเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดปิดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ อย่าให้ไฟมันขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของภาคอ่า อี คิว นะครับ อี คิว จะมี สาม band นะครับ ก็จะมี High Mid Low นะครับ High Mid Low สีเขียวนะครับ อ่าในส่วนของภาค อี คิว ลูกบิดมันจะคัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเสียง low นะครับ จะ shelf boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของเสียง mid นะครับ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของเสียง high จะ boost ที่ หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์นะครับ จะ boost boost ขึ้นเป็นรูปภูเขานะครับ อ่าในในกระดาษผมอาจจะวาดไม่สวยนะครับ มันจะเป็นรูปภูเขานะครับ มันจะเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะ boost นะครับ เราก็ดูแบบนี้นะครับ low mid high นะครับ เราจะเพิ่มหรือเราจะลดตรงไหนนะครับ มันทำได้แค่นี้นะครับ มันมันไม่เหมือนมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ที่จะมากวาดหาความถี่ได้ว่า เราอยากลดตรงไหน เราอยากเพิ่มตรงไหนนะครับ แต่มิกเซอร์อนาล็อกจะจำกัดตรงนี้ไว้นะครับ โอเค น่าจะเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ในส่วนของลูกบิดสีขาวนี้นะครับ ลูกบิดสีขาวถัดจากด้านล่างสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นอ่า ลูกบิด volume ของเอฟเฟกนะครับ volume ของเอฟเฟกนะครับ volume เอฟเฟกก็จะมีสีขาวตรงนี้นะครับ ยาวมาทั้งแถบถึงนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหางเสียงเอฟเฟกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำๆนะครับ อ่า เป็นการเปลี่ยนโปรแกรมเอฟเฟกนะครับ หมุนแล้วก็กดลง หมุนแล้วก็กดลงนะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับ ถ้าเราจะเอาตัวไหนเราก็กดนะครับ กดลงนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมก่อนนะครับ อ่ะ กดลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกโปรแกรมเอฟเฟกตรงนี้ก็จะเป็นหางเสียงของเอฟเฟกนะครับ สั้นยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น preset screen preset เบอร์โปรแกรมของเอฟเฟกมาให้นะครับ ในส่วนของเอฟเฟกนะครับ ลูกบิดสีขาว master ตรงนี้นะครับ master level ของเอฟเฟกก็อยู่ตำแหน่ง สิบห้านาฬิกานะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่ม สีเทาๆนะครับเทาๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดเอฟเฟกนะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้จะไม่ดังนะครับเอฟเฟกจะไม่ดังนะครับ ต้องกดเปิดปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ทดสอบทดสอบนี่นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเอฟเฟก อ่าต่อมานะครับ ลูกบิดสีแดงนะครับ สีแดงก็จะเป็นอ่าตำแหน่ง pan นะครับ pan ซ้ายขวานะครับ ในส่วนของไมค์นะครับ เราก็เอาไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นเครื่องดนตรีนะครับ เราก็จะตำแหน่งให้เครื่องดนตรีนะครับ ว่าจะให้อยู่ลำโพงข้างซ้าย หรือให้อยู่ลำโพงข้างขวานะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็ไปจัดสรรเอานะครับ ว่าจะให้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ โอเคครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นลูกบิดสีขาวนะครับ ตรงนี้ สีขาวแถบๆตรงนี้ด้านล่างนี้นะครับเขาจะเรียกว่า อ่าลูกบิด ถ้าเป็นมิกเซอร์ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆหน่อยเขาจะเรียกว่าสไลด์นะครับ ตรงนี้มัน มันอ่าผลิตมาจำกัดนะครับ แล้วก็ประหยัดเนื้อที่นะครับ ก็จะต้องใช้เป็นลูกบิดแทนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าลูกบิดเลเวลนะครับ หรือว่าสไลด์นั่นเองนะครับ ก็จะมีจุดอ้างอิง ศูนย์ ดี บี อยู่ที่ตำแหน่ง สิบห้า นาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับ สิบห้า นาฬิกาคือ ศูนย์ ดี บี นะครับเขาจะบิด ถ้าจะใช้ก็หมุนขึ้นมานะครับ สิบห้า นาฬิกาเลยนะครับ แล้วก็ gain ดังไม่ดังดังพอไม่พอครับ ค่อยมาเพิ่มตรงข้างบนนะครับ ทีหลังนะครับ หมุนตรงนี้ให้อยู่ตำแหน่ง สิบห้า นาฬิกาก่อนนะครับ เริ่มใช้งานนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาตั้ง gain ตรงนี้ให้พอนะครับ ถ้าพอแล้วก็คือโอเคนะครับ เวลามาเพิ่มลดค่อยมาเพิ่มลดตรงข้างล่างนี้เอานะครับ ก็คือการตั้ง gain ครั้งแรกก็คือต้องตั้งให้ได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกบิดสีขาวดูตามปลายปากกานะครับ เขาจะเรียกว่าอ่ามอนิเตอร์เขาสกรีนว่า monitor phone นะครับ ก็จะเป็น อ่าหูฟังนะครับ อ่าลูกบิด volume ของหูฟังนะครับ ผมหมุนผมหมุนเพิ่มลดนะท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมไม่ได้ใส่หูฟังเหมือนผมนะครับ หูฟังนะครับจะอยู่เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เส้นนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มลดตรงนี้นะครับ ถ้ากดลงไปนะครับ เสียงจะไม่ออกหูฟังนะครับ แต่ว่าเสียงยังไป master เหมือนเดิมนะครับ เสียงยังไป master เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดตรงนี้หูฟังจะดับไปเลยนะครับ ไม่ได้ยินนะครับ ไม่ออกหูฟังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น main master หลักนะครับ คือเสียงของสายเส้นนี้นะครับ เสียงที่จะให้ออกสายเส้นนี้นะครับ ก็คือตำแหน่ง สิบห้า นาฬิกานะครับ ก็คือจะไปเข้า อ่า crossover เข้า mixer เอ้ย เข้า crossover เข้า equalizer เข้า power amp นะครับ ก็ไปจากเส้นนี้แหละครับ เส้นเขาเรียกว่าเส้นอ่า main master นะครับ หรือว่าในนี้เขาจะเขียนว่าอ่า level stereo นะครับ นี่ ถ้าเป็นมิกเซอร์ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า main นะครับ ตรงนี้เส้น main เส้นหลักนะครับ โอเค ก็ฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของอผมลืมพูดช่อง อาร์ ซี เอ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องของอ่าห้าหก แล้วก็ เจ็ดแปด นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้ช่อง อาร์ ซี เอ นะครับ เสียบมาจากคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป iPad หรือ อ่า ซี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถนำมาเสียบเป็นภาค Input ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอ ช่อง ยู เอส บี ที่เป็น Audio Interface นะครับ ด้านหลังนะครับ ผมก็ ไม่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 ขอขออนุญาตผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ส่วนน้อยนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเขาก็จะใช้เป็นนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Audio Interface นะครับ สามารถนำไปบันทึกเสียงนำไปเล่านิทานหรือนำไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนำทำ YouTube ทำ cover เพลงลง TikTok cover เพลงลง YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะใช้งานระดับสูงระดับเทพนะครับ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันใช้งานกับโปรแกรม Cubase ได้ แล้วก็มี Serial Number อ่า Serial Product Key อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในแผ่นคู่มือนะครับ มันจะมีแผ่นแยกมาให้นะครับ Cubase Cubase ตรงนี้นะครับ มันจะมีมาให้นะครับ ผมผมเปิด Serial Number ให้ให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อไปเขาจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นของใครของมันนะครับ เป็น Serial ของใครของมันนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ซื้อไปก็จะได้ Serial Number ของโปรแกรม Cubase ไปนะครับ Product Key นั่นแหละครับ มาฟังเสียงกันนะครับเอฟเฟกอ่ะมาฟังเสียงเอฟเฟกกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะได้ปิดคลิปกันไปนะครับ เอฟเฟกนะครับ ขึ้นตรงแรกนะครับ สีขาวตรงนี้นะครับ ขึ้นมาที่อ่ามันจะมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับ อยู่ประมาณบ่ายบ่ายโมงนะครับ ก็คือ สิบสามนาฬิกานะครับ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมชี้ไว้ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็มาเลือกโปรแกรมนะครับ อันนี้ขอทดสอบที่โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ หางเสียงผมเอาสั้นก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Master นะครับ Level นะครับ Effect ตรงนี้ Master หลักของมันนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งบ่ายสามนะครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับ อ่ะทดสอบ อันนี้เป็นเอฟเฟกเบอร์หนึ่งนะครับ หางสั้นนะครับ ผมจะทำให้หางยาวๆก็มากดตรงนี้นะครับ check one two ทดสอบ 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 อันนี้คือตำแหน่งเที่ยงเที่ยงนะครับ หางเที่ยง หางอยู่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หางอยู่ตำแหน่ง สิบห้านาฬิกา ทดสอบ Effect Reverb Hall เบอร์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปเบอร์สองหมุนลูกบิดสีดำแล้วก็กดลงนะครับ มันจะได้หยุดกระพริบนะครับ อันนี้ก็เป็น effect hall เบอร์สอง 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 ทดสอบ อ่ะฟุ้งไปนะครับ เบอร์สามเดี๋ยวเราทดสอบเบอร์สาม เบอร์สาม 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 ทดสอบ เบอร์สาม ทดสอบ เบอร์สาม เบอร์สี่ ทดสอบเบอร์สี่ เบอร์สี่ ทดสอบเบอร์สี่ เบอร์ห้า ทดสอบเบอร์ห้า ทดสอบเบอร์ห้า เบอร์ห้านี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร reverb stage นะครับ ก็คือ reverb reverb เวทีนั่นเองนะครับ reverb เวทีนะครับ แปลตามตัวนะครับ reverb เวทีนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ อาหารก็ซิกทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเบอร์ห้านะครับเบอร์หกเอ๊ะ เบอร์หกทดสอบเบอร์หกเบอร์หกก็เป็น Reverb Stage สองนะครับ Reverb เวที Stage สองนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ เสียงนี่คือต่างจาก อ่ามิกเซอร์ ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์ก่อน ต่างจากมิกเซอร์ในท้องตลาดทั่วไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ น้ำเสียงที่ให้มาก็หนานะครับ ฟังจากหูฟังแล้วก็เสียงผมถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ขนาดกด low cut ออกเสียงก็ยังหนานะครับ ก็ถือว่าให้เสียงที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงให้ไปเต็มเสียงนะครับ ดูจาก วี ยู meter ก็รู้นะครับ ก็ ผมฟังจากหูฟังก็ถือว่าโอเคนะครับ พวก อี คิว พวกนี้ผมแทบจะไม่ต้อง boost ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ผมลอง boost เสียง high ดูดิ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ six one two ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ สวัสดีครับ เสียงกลางลงหน่อย ทดสอบ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ check one two three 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 สวัสดีครับ หนึ่ง สอง มิกเซอร์ยามาฮ่าโอเค ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ขนาดไม่ต้องไม่ต้อง อี คิว เสียงผมก็ถือว่ามันใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว เสียงค่อนข้างที่จะพุ่งนะครับ เสียงพุ่งมีมิตินะครับ อันนี้ขนาด อ่า คอมอ่า compress ไว้นะครับ กดคอมไว้นะครับ เสียงยังถือว่าพุ่งได้นะครับ ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับอ่าสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นมิกเซอร์ที่สามารถออกงานรับงานแบบมืออาชีพได้นะครับ ถ้าไปเดินตามห้างตามห้างสรรพสินค้านะครับ ก็จะมีมิกเซอร์รุ่นนี้นะครับ ที่ออกงานอีเวนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปเดินห้างมาผมก็เจอนะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังใช้ใช้กันอยู่นะครับ นิยมใช้กันอยู่นะครับ หรือว่าจะท่านผู้ชมจะนำไปเป็น ใช้เป็น cover เพลงนะครับ หรือเชื่อมต่อ audio interface นะครับ เป็น audio interface นะครับ cover เพลงลง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมก็ไปประยุกต์ใช้งานเอาก็แล้วกันนะครับ ตามความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ ทั้งนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนเนื้อหาที่ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ทางผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของราคาแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับท่านผู้ชมก็ลองกดเลื่อนดูนะครับ ผมจะใส่คำอธิบายแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรการติดต่อแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ พวกนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ให้หมดนะครับ มี ราคาแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้นะครับ ในส่วนของบัตรเครดิตผมก็ยินดีรับนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแก่ท่านผู้ชมนะครับ สาย folk song นะครับ หรือว่าสายเสียงดีอ่าตัวเล็กเสียงดีนะครับ สายเสียงดีนะครับ ยกให้ตัวนี้เลยครับ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ